สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวันพฤหัสนะคะ ไอกับพี่ขุนได้ขับรถไปที่ภาคกลางของสวีเดนนะคะ ก็คือเราจะไปที่ดอลละนะนะคะทุกคน แล้วก็จะไปเมืองเฮียดเดโมระ ซึ่งไอก็จะได้ไปเจอกับเพื่อนมัดด้วยนะคะ หรือทุกคนรู้กันในนามของเล็กนะคะ ก็ตอนขับไปเนี่ยไอได้มีโอกาสที่จะฝึกหัดขับรถด้วยนะคะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยไอมาอยู่ที่นี่ สิบสี่ ปีไอควรจะทำใบขับขี่ได้แล้ว แต่ไอก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะทุกคนนะ เนี่ยรอบนี้ก็เริ่มมาฝึกขับอีกแล้วนะคะ ก็ขับไปไอไอขับไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ น่าจะขับผ่านไปประมาณ สามสี่ เมืองได้ แล้วที่เหลือก็ให้พี่ขุนขับนะคะ เราใช้เวลาขับรถเนี่ย ถ้าวัดจากระยะทางใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน แต่เราอะจอดพักรถ สี่ ครั้งนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะคะ แล้วก็ ก็พากันเหนื่อยแล้วก็ง่วงเอาง่ายๆนะคะ ก็จอดนอนบ้าง จอดทานข้าวบ้าง เข้าห้องน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราจอดพักรถที่เมืองนูระ แบบเห็นในป้ายว่าเออมันสวยดีก็เลยพากันแบบ ลงมาดูเป็น coffee shop นะคะ อยู่ในสวน เขาไอ้นี่เสิร์ฟวอฟเฟิลแล้วก็ไอศกรีม พี่ขุนกำลังจะไปถ่ายรูปรถไฟ รถไฟโบราณนะคะ เขาจะส่งไปให้พ่อเขาเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ อ่าพ่อของอันเดิร์นะเขาทำเขาทำอ่าทำงานอยู่ที่ การรถไฟอะค่ะ เขาเขียนว่า På spåret Nora
Mm.
อืม เป็นรถไฟ โบราณนะคะ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเขาก็มาเปิดเป็นแบบคาเฟ่แล้วก็เป็นรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อืม แล้วเรามาแบบ มันเป็นวันที่สวยมากเลย สวัสดีค่ะพี่ขุน
สวัสดีครับ
สบายดีไหมพี่ขุน
Ja, jag mår bra i Nora.
<laughs> จอดนอนไปกี่ครั้ง <laughs> เออ เดี๋ยวเห็นไหมมันมีที่ให้นั่ง เขามีแบบให้ลงเรือไปเที่ยวด้วยนะ ลงเรือ ลงเรือตรงนี้มันเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะทุกคน ก็ นี่ ก็จะมีแบบ บริการให้ล่องเรือนะคะ แต่ไม่รู้เขาจะข้ามไปไหนนะ เพราะว่าไม่ได้อ่านป้ายไง ไม่ได้อ่านป้ายว่ามันมีอะไรน่าเที่ยว แต่เห็นป้าย เห็นแบบเหมือนเป็น activity อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ทุกคนไอศกรีม
Det är grädde.
ใช่ โอ้ย สวยมากเลย ทุกคนเจอเจอบ้านหลังหนึ่งปลูกดอกไม้เต็มเลย ดอกเนี้ยเหมือนดอกบัวตองเลยเนาะ เขา ดอกไม้เขาเยอะมากเลยเนาะ อืม เมืองนี้มันเป็นเมืองแบบมีนักท่องเที่ยวเยอะไงทุกคน เราไปทุกทุกที่ทุกมุมอ่ะ มันก็จะมีแต่ดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ ประดับตกแต่ง อุ้ยโบสถ์ของเมืองเขาสวย นั่นแหละ ตรงนี้เป็นใจกลางของเมืองค่ะ เมืองเขาเป็นเมืองเล็กๆเองนะทุกคน พี่ขุนก็กำลังเก็บภาพ <laughs> เราก็มาแวะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถต่อละ โอเคทุกคนหลังจากที่กินไอติมเสร็จนะ ไอติมแบบถ้วยเบ้อเร่อเลยของแต่ละคน ไออะกินแทบไม่ไหวนะคะ ให้พี่ขุนช่วยนะคะทุกคน ก็พี่ขุนบอกว่าเดี๋ยวมีแรงขับรถต่อหรือจะง่วงก็ไม่รู้เพราะว่ากินน้ำตาลเข้าไปเยอะ <laughs> โอเค ไม่รู้พี่ขุนเขาจะดูอะไรอีก เมืองก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> เมื่อตะกี้ลงไปกินไอศกรีมไม่ได้ถ่ายข้างในบรรยากาศในในในสวน เพราะว่าคนเยอะมากก็เกรงใจนะคะ เกรงใจ ไม่อยากให้มีคนเข้ามาในกล้องเยอะเท่าไหร่ เวลาแบบนั่งใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนั่งโต๊ะใกล้ๆกันก็เกรงใจเขา
ที่เมืองนูระนะคะทุกคนไอคิดว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะน่ารักกระทัดรัดนะคะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็ตอนที่เราไปเราเจอขบวนรถของอเมริกันเนี่ยแหละค่ะ คนสวีเดนนี่แหละค่ะทุกคนแต่ขับรถอเมริกันเป็นรถโบราณนะคะ เขาก็จะขับแห่ไปรอบเมืองแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะคะ ไอก็เลยต้องปิดเสียงแล้วก็พากย์เสียงของไอลงไปนะคะ ก็ดูสนุกดีอะทุกคนไอดูแล้วก็เออมีความสนุกครื้นเครงไปกับเขาด้วย รอให้ขบวนรถผ่านไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะขับรถออกไปจากเมืองนี้ค่ะ เวลาที่ไอมาเที่ยวต่างจังหวัดแบบนี้นะทุกคน ไอชอบดูเนี่ยอาคารบ้านเรือนเขานะคะ มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาคพื้นของสวีเดนนะคะ มันมันรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เอาง่ายๆ
เราขับรถออกจากเมืองนูระแล้วนะคะ เมืองที่เราไปไปเยี่ยมชมเมื่อตะกี้คือเมืองนูระ Hej då นูระ
Hej då! Nora!
ทะเลสาบตรงนี้สวยมากเลย เสียดายเราอยู่ในรถเนาะ มองไม่ค่อยเห็นแต่มันสวยมากเลย ตอนนี้เรากำลังออกจากเมืองฟอร์เกนสตะ เรามุ่งหน้าไปต่อนะคะ คาดว่าอีกประมาณ สี่สิบ นาทีจะถึงที่หมาย แถวนี้วิวทิวทัศน์สวยมากเลยทุกคน
เราเดินทางมาถึงบ้านพักประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ของวันพฤหัสนะคะ มาถึงไอก็ดูสวนก่อนเลยทุกคน ไอชอบอะมันมี Red Currant มี Black Currant นะคะ สนามหญ้าก็กว้างมากเลยนะคะ เจ้าของบ้านอยู่ตรงนู้นเนี่ยหลังแดงๆนั่นนะคะ ส่วนเราจะพักตรงนี้นะคะ
เราเข้ามาในกระท่อมน้อยปลายนาแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบบ้านเก่าๆที่เจ้าของบ้านเขาทำข้างในให้มันดูดีให้แขกนอนได้ทุกคน นี่อยู่กันได้หลายคนเลยนะ นี่ห้องรับแขก ก็จะมีเตียงนะคะ แล้วก็ข้างในนู้น เดี๋ยวนะไอถอดรองเท้าก่อน ข้างในนู้นก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะมีโต๊ะทานข้าว แล้วอันนี้ก็จะเป็นเตานะคะ แล้วก็มีเตาอบ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็ไมโครเวฟ เครื่องครัวนะคะทุกคน เครื่องครัวแล้วก็จานชามช้อนนะคะ ข้างบนนี้มีอะไรเอ่ย แก้วจานชาม นี่เรามาพักกระท่อมอย่างเงี้ยดีนะทุกคน เราทำอะไรได้เป็นอิสระนะคะ อืม อุ้ย นี่มีที่เครื่องต้มกาแฟด้วย ไอลืมเอากาแฟของไอมา แผนที่ก็มีจ้ะทุกคน แผนที่นะ อ๋อ อินเทอร์เน็ตก็มีให้ ข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนนี้เขาให้ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮึขึ้นได้เหรอข้างบน ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวไอขึ้นไปดูโอ้ชั้นบน ชั้นบน ไม่แน่ใจว่าเราสามารถอยู่ชั้นบนได้หรือเปล่านะ ก็จะเป็นชั้นลอยตรงนี้นะคะ เป็นห้องดูทีวี โอ้โห นี่มากันทั้งครอบครัวได้เลยนะ เอาจริง ห้องนอนอยู่ใต้หลังคานะคะ ก็จะมีสองเตียงนอน แต่เราคงไม่นอนข้างบนหรอกไอคิดว่านะ นี่มีเตียงเด็กด้วย อืม เราอาจจะนอนข้างล่าง คิดว่านะ โอ้ บ้านเขาน่ารักจังเลยทุกคนดูดิ <laughs> อืม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยววันรุ่งขึ้นไอจะพาทุกคนไปเที่ยวป่าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าป่าที่เนี่ยเขาจะมีบลูเบอรี่เยอะหรือเปล่า มีเห็ดเยอะหรือเปล่านะคะ ซึ่งไอก็ไม่เคยมานะคะ ตรงจุดที่ไอไปพักเนี่ยนะคะ เป็นครั้งแรกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเราจะโชคดีหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามในคลิปถัดไปเลยค่ะ